Hello สวัสดี สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน วันนี้เรากลับมาพ้อกับสองสาวหล้าอีกคือเก่าจ้า วันนี้สาวหล้าก็พาทุกคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง เวียกงานมื้อนี้ก็คือมาปิดดอกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กำลังทำการเสียบโพมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาหายบ่แม่นเฮาสิห้อยโพมใส่เสือกแล้วก็แบบว่าเฮามัดหั้นนะพี่น้อง เฮามัดใส่โตเฮาแล้วก็ไปเลยซังประมาณนี้หั้นนะ เฮาสิพาทุกคนนั่งเสียบโพมก่อนตอนนี้พี่น้อง พับโพมพับหยังสิใส่ปิดดอกกล้วยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ที่นี่เขาปิดดอกกล้วยเขาสิใส่โพมแล้วก็ใส่อ่ากระดาษทิชชู่นำเนาะพี่น้องเนาะ เขาใส่โพมก่อนแล้วก็เขาจั่งสิปิดดอก ปิดดอกแล้วก็จั่งเอากระดาษทิชชู่มาติดใส่บ่ให้ยางมันออกประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่หม้องเก่าหม้องเดิมจ้า อยู่สวนกล้วยสวนจีนเหมือนเก่า เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า มื้อนี้ก็สาวคนคือเก่าเด้อ มื้อนี้ทีมงานเฮาก็มีสาวคนคือเก่าเนาะมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้จ้าทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนไปปิดดอกกล้วยอีกคือเก่าเด้อจ้า นี่ทุกคน อันนี้ก็คือการที่เฮาเฮ็ดเวียกเนาะทุกคน บ่เฮ็ดเวียกน้องหล้าก็ลอยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง ก็คือนี่แหละเขาปิดดอกกล้วยก็สิประมาณนี้แหละ โพมที่เฮาเสียบบางอย่างนี่เฮาก็สิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง เฮามาพายใส่แบบนี้แล้วก็ไปปีน แล้วก็เฮาก็มีขั้นดอกขั้นไดขึ้นพี่น้อง เฮาก็เอายางมัดใส่และมัดใส่โพมใส่กล้วยนะพี่น้อง มัดคู่เครือเลยบ่แม่นมัดคู่วีเลยเนาะ หลังจากเฮามัดโพมแล้วเฮาจั่งมาปิดดอก ปิดดอกแล้วเฮาก็เอาอันนั้นเอากระดาษเช็ดชู่หั้นไปติดใส่เพื่อบ่ให้ยางมันออกนะพี่น้อง เพราะว่าเขาย้านกล้วยเขาเปื้อนหยังประมาณนี้เนาะ เขาบ่อยากให้กล้วยเขาเปื้อนเขาก็เลยแบบนี้ ถ้ากล้วยมันเปื้อนแล้วเขาสิตัดถิ้มนะ มันขายบ่ออกประมาณนี้แหละจ้า เฮาก็สิพาทุกคนมาเลาะนี่เลาะที่สวนกล้วยคือเก่า แต่ว่าบ่อนที่เฮาเฮ็ดเวียกก็คือแบบว่ามันก็บ่แดดปานใด เพราะมันร่มกล้วยอิหยังประมาณนี้หั้นนะ คันว่าเราไปเฮ็ดเวียกหม้องอื่นมันสิแดดนะทุกคน เพราะว่าคันเราเฮ็ดอยู่ที่สวนอ้อยสวนหยังมันโคตรแดดเลย แต่ว่าเฮ็ดอยู่สวนกล้วยมันก็สิร่มแหน่จ้า อันนี้คือนี่แหละเวียกงานที่เราสิเฮ็ดก็เฮาสิปิดดอกแบบนี้ในดอกที่มันเป็นบานๆจั่งซี้เฮาก็ปิด ตัวใดมันยังทันบานเฮาก็บ่ปิดเนาะ เฮาก็ปิดหลายคนมันก็ม่วนนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกแบบสบายๆเย็นๆหั้นน่ะ เฮ็ดค่อยเฮ็ดเขาก็บ่ได้คำสั่งบอกให้เฮาเฮ็ดไวดอก ค่อยเฮ็ดค่อยปิดค่อยหยังนี่แหละ ปีนคนละเครือเนาะทุกคน คนละกกคนละเครือเลาะหาอยู่ในล็อกสิแหละ ล็อกหนึ่งก็หลายได้ทุกคนเอ้ย เฮาเลาะประมาณอยู่ได้อยู่สองชั่วโมงสามชั่วโมง คันว่าดอกมันหลายก็ จะหมดชั่วโมงตอนเช้า แล้วสมมุติเราเลาะแต่หกโมงหั้นประมาณอยู่ฮอดสิบโมงก็ประมาณสองล็อก เพราะว่าเราซาวคนเด้ คนงานซาวคนปิดดอก ก็ก็สิไวแหน่หั้นนะทุกคน แต่ว่าน้ำที่อยู่เราไปเฮ็ดเวียกนี่เขาก็ให้น้ำให้เรากินเนาะ แต่ว่าน้องหล้าก็มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังในมื้อก่อนหั้นนะ อ่า กรรมกรเฮ็ดเวียกมัดเชือกเนาะทุกคน แต่ว่าถูกงูกัดอิหยังประมาณนี้เนาะ เขาว่าจักงูอิสังแบบมันงูมันเป็นแบบสีใบตอง สีใบตองที่แบบว่ามันแห้งหั้นนะ มันเหลืองแล้วหั้นนะพี่น้อง มันเป็นสีแบบนั้น งูตัวนั้นเขาว่าแบบเรามัดเชือกเนาะทุกคน เรามัดเชือกแล้วเราก็แบบบ่ทันระวังเบิ่งหั้นนะ แล้วก็ผู้อันนั้นก็เลาบ่ได้ใส่เกิบโบก เลาใส่แต่รองเท้าแล้วก็ทรงยาวอิสังประมาณนี้ แต่ว่าแบบงูมันงูมันมีพิษหั้นแหละ มันกัดแบบบ่ฮอดสองนาทีสามนาทีเขาว่า ตีนมันไข้ขึ้นไข้ขึ้นแรงขนาด แล้วก็ อ่า เขาพาไปโรงหมอเนาะประมาณนี้ พาไปโรงหมอแล้วก็แต่ว่าเขาก็บ่เขาเขาก็ส่งไปที่โรงหมอแขวงหยังประมาณนี้ แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่า อ่า ตอนนี้เลาเป็นจั่งใด เพราะว่าเราก็ยังบ่รู้ แล้วก็บ่มีพี่น้องเลามาเฮ็ดเวียกหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าในมื้อก่อนก็ผู้หญิงคนน้อยน้อยนี่แหละที่ถูกงูกัดอิสังประมาณนี้เนาะพี่น้อง เราเฮ็ดเวียกก็มันก็มีความเสี่ยงนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันมีแต่หญ้าแต่โยม บางทีก็หญ้าเต็มอยู่บ่อนที่เขาบ่ได้เสียหญ้าอิสังหั้นนะ เราก็แบบจ้องยางแบบระมัดระวัง เราต้องเสี่ยงหั้นล่ะพี่น้อง เผลอเผลอก็โอ้ยมันก็มีความระมัดระวังหลายหั้นแหละ เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่นี่บางทีก็เราปีนขั้นดอกขั้นไดเด้พี่น้อง เราตั้งขั้นไดบ่ดีบ่ หรือว่ามันเกิดมีความผิดพลาดอิหยังหั้นนะ เขาย้านแต่ตกบันดอกบันไดหยังประมาณนี้ แต่ว่าเราก็มีความระมัดระวังในตัวเราเองเนาะทุกคน แต่ว่าบัดมันสิเคาะหั้นนะพี่น้อง จั่งใดมันก็ต้องได้อันนี้หั้นล่ะ มันก็ต้องได้เกิดเนาะ คันบัดมันสิเกิดหั้นนะ คันมันบ่เกิดก็เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่อันนี้ดอกพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเคราะห์เรื่องเข็ญ เว้าเรื่องที่แบบอันนี้ก็ที่จริงแล้วเราก็ระมัดระวังที่สุดหั้นแหละในการปีนขั้นดอกขั้นไดในการย่างอิหยัง เพราะว่าในสวนกล้วยเนาะ แบบเวลาเขาเวลาเขาเปิดน้ำเนาะ มันซุ่มมันหยังหั้นนะทุกคน มันจะมีงูมันจะมีกบเขียดหั้นเด้อยู่เนาะ มันอยู่ก็ก็จะมีงูเนาะพี่ทุกคน เพราะว่าน้ำมันซุ่มมันซุ่มเขาเปิดน้ำคุมื้อเด้ แล้วก็มันก็สมทบกันกับมีใบตอกใบตองอิหยังประมาณนี้หั้นนะ มันก็มีความซึมความชื้นอิหยังหั้นแหละ เพราะว่าแล้วก็มีกบมีเขียดมาอยู่เนาะ มีหยังอิหยังมาอยู่ แล้วก็มันต้องมีงูแน่นอนหลายทุกคนเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังเองจ้า นี่อันนี้ก็คือที่ขั้นตอนน้องหล้ามาปิดกล้วยเนาะทุกคน มาปิดดอกกล้วย โอ้ยน้องหล้าว่าฮอดไสบ่ฮู้แหละ มาปิดดอกกล้วยเนาะทุกคน นี่เฮาก็คอยปิดคอยหยังนี่แหละ ใส่โฟมไปคอยปิดคอยนี่ไปนี่ โอ้ย กล้วยเขาโคตรมันงามเลยทุกคน เขาว่าเครือหนึ่งนี่ สามแสนห้า สามแสนห้า ก็สิประมาณอยู่ห้าร้อยบาทประมาณนี้แหละ เครือหนึ่งที่เขาซื้อประมาณนี้แหละ ประมาณห้าร้อยนี่แหละพี่น้อง ห้าร้อยปลายบ่ประมาณนี้ ห้าร้อยบาทบ่ สามแสน สามแสนห้าสิบพันนะ เงินกีบหั้นนะ เครือหนึ่ง คันเฮาเฮ็ดกล้วยเขาหักเขาหยังหั้นเขาสิตัดเงินนั่นนะพี่น้อง โอ้ย แบบเฮาก็เสี่ยงขนาดเวลาเฮาปีนขั้นดอกขั้นไดอิหยัง หรือว่าเฮาเฮ็ดกกกล้วยเขาหักอิสังหั้นนะ เขามีแต่แบบเออตัดเงินอิสังประมาณนี้หั้นนะทุกคน <laughs> แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดกกกล้วยหักอิหยังดอก เพราะว่าแต่บางทีมันก็หักได้ เพราะว่ามันน้อยหั้นนะทุกคน แต่มันมันมันมีกล้วยทุกอันเลย เฮาเลาะนี่มันโคตรเมื่อยเลยนะทุกคน จักเฮาต้องถือขันดอกขันได จักถือถือหยังถือหยัง โอ้สารพัดถือเลยทุกคน เวียกงานก็มีหลาย แต่ว่าเขาเอาคนบ่หลาย จักแนวใดมื้อนี้ก็กรรมกรกลับบักหลายๆหนึ่งทุกคน แต่ว่าพวกน้องหลายทีมงานเฮาก็สาวคนเนาะ ปิดดอกกล้วยสาวคนนั่นน่ะ เขาเอาเขาเอาตลอดเนาะ เพราะว่าดอกกล้วยเขาหลายหั้นนะ แต่เขาก็บ่ได้เอาเพิ่มเดะ เขาเอาแค่สาวคนหั้นนะเฮ็ดเวียกเนาะ เฮาก็แบบทางอีน้องหล้าก็บ่ได้เฮ็ดดอกเวียกปิดดอก ทำอิฐก็เฮ็ดเวียกทั่วไปเนาะ แต่เอาไปเอามาเขาก็ให้เฮามาปิดดอกเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกมาโดนเนาะ เนื่องจากว่าเฮ็ดเวียกมาโดนแล้วเฮาก็จำเป็นต้องมาปิดดอกนะทุกคน แต่ปิดดอกแล้วก็ออกบ่ได้ว่าซั้น เฮาก็ต้องปิดตลอด ต่อไปก็สิมีการห่อกล้วยอีกเด้อทุกคนเอ้ย หลังจากเฮาปิดดอกแล้วอิหยังแล้วก็สิมีการห่อกอกห่อกล้วยนะทุกคน อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงแล้ว ตอนนี้น้องหล้าก็เฮ็ดเวียกหมดมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะทุกคน ห้าโมงจับแล้วตอนนี้ก็พากันย่างออกจากล็อกเนาะ ก็สิเมือบัดนี้ สิเมือฮอดนิคมแล้วเขาก็สินับจำนวนคนเนาะ นับจำนวนคนมาจะนับจำนวนคนขาดมันสิครบบ่ตามที่เขาอ่านับตอนเช้า หรือว่าตามที่เขาถ่ายรูปตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าเฮามาเฮาก็มาแจ้งตัวมารายงานตัว เฮาก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะทุกคน ป๊าด มื้อนี้นี่เฮามาพ้อกันกับอ่าทีมงานหนึ่งก็หลายคนได้พี่น้อง คันว่าปิดดอกว่าสิแท้ก็สี่สิบคนพุ่นละ แต่ว่าทีมหนึ่งอันสาวคนเนาะ ทีมน้องหล้าก็คือคันไดสั้น ทีมทีมต่างก็คือคันไดยาว เพราะว่ากกว่ามันสิสูงหั้นนะ แต่ว่าน้องหล้าปิดนี่เฮาก็ปิดคันไดที่แบบมันกกว่ามันต่ำ เฮาก็เลยเอาคันไดต่ำมาเนาะทุกคน แต่ว่าคนมันหลายลีลอได้ในการมาเฮ็ดเวียกนี่ แม่นอยู่วันละแสนวันละแสน แต่ว่าเฮาบ่มีที่ไปแล้วหั้นนะทุกคน หนึ่งเฮาก็บ่มีที่ไป สองก็เฮาบ่จักแบบว่าเฮามันคนบ้านนอกหั้นนะพี่น้อง เฮายังบ่ทันได้ไปทางใด เฮายังบ่ทันรู้ว่าใช้ชีวิตแบบไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ในหมอกในเมืองเขาแบบจั่งใดจั่งใดหั้นนะ คนบ้านนอกอยู่บ้านน้องหล้าส่วนหลายก็บ่ได้ไปไทยใดพี่น้อง แบบน้องหล้าก็เว้าหลายเทื่อให้พี่น้องฟังเนาะ แต่มันก็คือความจริงมันบ่ค่อยมีดอกทางบ้านนอกเรา ส่วนหลายก็มีแต่แบบเฮ็ดเวียกนำเวียดนำจีนนี่แหละ แต่ว่าคันเขาเฮ็ดเงินเดือนอิสังเขาก็สิได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าเรานี่เฮ็ดเป็นรายวันเอา แต่ว่าจีนก็จีนอยู่บ่อนอื่นเขาก็จ่ายวันหนึ่งแสนซาว แสนสาม แสนห้าสิบได้พี่น้อง แต่ว่าอยู่บ่อนที่เราเฮ็ดนี่เขาเลิกเวียกไวเขาว่าซั้น แบบเขาว่าออกเฮ็ดเวียกหั้นประมาณอยู่หกโมงจับ แล้วก็สิบโมงครึ่งเราเลิก แล้วก็ตอนแลงก็หนึ่งโมงจับ แล้วก็ฮอดห้าโมงจับเราเลิก มันก็เลิกไวอยู่ แต่ว่าเงินนี่เขาจ่ายคุมื้อเนาะ มันก็เหมาะสมสำหรับคนที่ขากเขินสำหรับเราเนาะทุกคน สำหรับคนที่แบบบ่มีเงินมีคำคือเรานี่ มันเหมาะสมสำหรับเฮ็ดเวียกวันแบบนี้นั่นแหละ เขาก็เขาก็จ่ายเงินให้เราทุกมื้อเดะ พอได้เมือซื้อนี่ซื้อนั่นหั้นนะทุกคน ถ้าเรารับเป็นเงินเดือนอิหยังก็มันก็น่าสิบ่พอใช้ แบบว่าเราบ่มีเงินหั้นน่ะ แบบว่าถ้าเงินเดือนออกก็บัดท้ายเดือนพู้นนะทุกคนเนาะ เฮ็ดเวียกแบบนี้เนาะ บ่คืออยู่ที่รัฐกรเนาะ ถ้าเฮ็ดเวียกนำรัฐนำหยังเขาก็สิจ่ายให้ แบบมันบ่ฮอดท้ายเดือนเขาก็จ่าย แล้วก็คันเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นเราสามารถเบิกเงินได้ แต่ว่าเฮ็ดเวียกนำพวกจีนนี่บ่สามารถเบิกได้ และก็บ่สามารถยืมเงินหรือว่ากู้เงินได้หั้นนะพี่น้อง ถ้าแต่เงินของเราออกท้ายเดือนพู้นจั่งได้เงิน ท้ายเดือนจั่งได้เงิน แต่ว่าถ้าเราบ่มีเงินเราก็แบบจุกเลยหั้นนะ บ่มีเงินเราก็เลยต้องได้เฮ็ดเวียกวันนะทุกคน ได้วันละแสนก็โอเคแล้วเนาะ เพราะว่าเราบ่มีเงินใช้หั้นเด้เนาะ คันมีเงินใช้เราก็อยากเฮ็ดเงินเดือนหั้นแหละเนาะ เฮ็ดเงินเดือนมันจั่งได้เป็นก้อน เราจั่งได้เก็บ เฮ็ดเงินวันจั่งซี้บ่ได้เก็บดอกพี่น้อง เว้า เว้าอีหลี เฮ็ดเงินวันจั่งซี้พอแต่ได้กินได้ซื้อได้อยากอิหยังประมาณนี้แหละ ขนาดซื้ออยากยังบ่พอนะทุกคน บอกอีหลี อิหยังก็แพงแพงเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ค่าแรงนี่แหละยังต่ำคือเก่า สินค้าอิหยังก็แพงเบิดทุกอันทุกแนว เขาก็ว่าเงินบาทขึ้นเงินบาทขึ้นเนาะ มีแต่อ้างใส่ว่าเงินบาทขึ้นสินค้าแพงขนาด แต่ว่าแรงงานนี่ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง อะ จั่งใดก็บ่เป็นหยัง เราต้องสู้นี่แหละ ชีวิตต้องสู้ มื้อนี้ก็ขอโตส่ำนี้ ขอลาก่อน บ๊ายบายจ้า